เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ
โอเคนะครับขอเชิญผู้บริหารครับด้วยอยู่ต่อนะครับ
สักครู่นะครับขอ
แอดคุยก่อน โทษนะครับเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะอยู่ ค่ะขอเรียนเชิญนะคะผู้บริหารของพี่เบิร์ดนะคะถ่ายภาพร่วมกับเซเลบริตี้นะคะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนะคะผู้บริหารคุณแขกและเกียรติเวทีนะคะพักผ่อนนะคะทางด้านข้างสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับ
โอเคครับกล้องนี้นะครับ1 2 3
เอาน้องใหม่ เอาจะ
เรียนเชิญเซเลบอีกหนึ่งท่านนะคะ ขออนุญาตพี่นักข่าวนะคะขอเรียนเชิญเซเลบอีกหนึ่งท่านนะคะ
Thank you so much. พี่เติมฝั่งนู้นคนนึงนะบอกเนี่ย
นะครับขอวิดีโอนะครับ
ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะงานของเรายังไม่จบนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะมีการ สัมภาษณ์นะคะพูดคุยกับคุณเมย์ พิชญ์นาฏสาขากรนะคะ
โอเคนะฮะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เสร็จนะ
ค่ะเรียนเชิญผู้บริหารนะคะ ค่ะ ขออนุญาต
เมย์อยู่ต่อครับหนึ่ง
ค่ะ ขออนุญาตเชิญผู้บริหารนะคะบริเวณโต๊ะเวิร์กช็อปค่ะ
โอเคทำเลยครับเอาเลยนะเดี๋ยวเรา
เมย์กล้องนี้หน่อยลูกเมย์
ครับกล้องนี้หน่อยครับ
เมย์กล้องนี้นะ1 2 3
เมย์ครับกล้องนี้หน่อยครับ1 2 3 เมย์ครับเมย์ครับ
สามเลยครับสามเลยครับโอเคครับ
ขออนุญาตนะคะพี่นักข่าวนะคะ
ขอบคุณครับพี่เอที่รักของผม
เดินหน้าหน่อย
ได้สิ
เขานิดนึงเนาะ อ่ะ ไปนะพร้อมเนาะไม่มีจากวันนี้มาร่วมงาน Coffee World เป็นไงฮะเมย์
ก็สนุกจริงๆแล้วเมย์ก็เป็นคนชอบแบบ
กินกาแฟ
ชอบไปนั่งร้านกาแฟจริงๆทานเนี่ยทานไม่เท่าไหร่แต่ชอบไปนั่งชอบบรรยากาศแล้วก็ชอบแบบกาแฟที่มันมีลูกแบบเขาเรียกอะไรสนใจวิธีการทำอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ได้มาเวิร์กช็อปด้วยก็สนุนุกค่ะ
อืม ยังไปฝึกซ้อมมือมาขนาดไหนจ๊ะเมย์มาเวิร์กช็อป
อะไรนะคะ
ไปซ้อมมือมาขนาดไหน
ก็ไปฝึกกับทาง Coffee World มาก็ได้ลองทำรู้เลยว่ามันไม่ได้ทำง่ายที่เราเห็นในแบบซีรีส์เกาหลีที่แบบเป็นรูปหัวใจรูปอะไรโอ้โหตอนแรกนึกว่าทำง่ายไม่ง่ายเลยไม่ทำออกมาเป็นเหมือนเม็ดเกาลัดอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม เออ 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 เออ
<laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะลองทำอีกทีนึงไม่รู้ยังทำได้อยู่หรือเปล่านะ
เตรียมตัวทำเป็นรูปอะไรครับพี่งานนี้
ต้องดูอีกทีหนึ่ง
หลายคนแซวบอกจะอาจจะเป็นรูปหรือรูป
เป็นรูปลิงเปล่า
<laughs> ก็
ฟุตบอลอะไรเงี้ย
พยายามมองกันเป็นรูปนั้นให้ได้แล้วกันนะคะจะพยายามค่ะ
เออ โอเคจะเมย์อัปเดตส่วนเรื่องราวกันหน่อยวันนี้นี่ฮะเรื่องราว
ล่าสุดเหมือนเจขาเจ็บ
เอออ่าฮะ
คือเรื่องนักกีฬากับการโดนเสียบอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติ
อ่าฮะ อืม
คือแรกๆเมย์ก็ตกใจแต่คือเขาเจ็บเป็นปกติแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นห่วงนะคะแต่ว่า
อืม เออ อืม
เขามีคณะแพทย์ของสโมสรดูแลอยู่อะไรเงี้ยก็
อ่า
เราก็ให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยก็ให้เขาได้ระวัง
เขาอัปเดตให้มีฟังบ้างไหมครับว่าบาดเจ็บขนาดไหนยังไง
เดิมเนี่ยเอ็นหัวเข่าบวม
เออ
แล้วก็พักไปตอนนู้นก็ดีขึ้นแต่ตอนเนี้ยล่าสุดที่ไปแข่งมาโดนเสียบตรงข้อเท้า
อืม เออ
เมื่อวานเจอก็บวมมากเลยอะค่ะก็อาจจะต้องรักษาอีก
เออ อืมอย่างนี้มันจะกระทบกับการแข่งขันหรือว่าการฝึกซ้อมต้องพัก
ต้องพัก
ก็คงต้องพักแต่เขาจริงๆเมืองทองก็มีคนเก่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีบางแบบบางแมตช์ที่แทนกันได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะได้พักบ้าง
ยาว อืม เออ มีโอกาสไปดูแลให้กำลังใจอะไรบ้างไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่เราคุยกันทุกวัน
เออ
นานๆทีจะได้เจอกันกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้กำลังใจเรื่อยๆค่ะ
อืม อืม
เขาบอกว่าคนป่วยมักจะขี้อ้อนเออ
อืม เออเออ
โอ้ยนี่ขี้แกล้งอ่ะเขาเป็น
อะฮะ
เออ
คนขี้แกล้งมากแล้วกวนแต่ก็โอเคมันก็เป็นคือคู่เราไม่ได้หวานแบบเลี่ยนๆอ่ะชอบแหย่ชอบกวนๆกันมากกว่า
อืม อืม อืม
อืม
อืม
เหมือนกันนอกจากเจ็บขาแล้วดูช่วงนี้พี่เมย์เองก็ค่อนข้างแบบดูแลดีทั้งผิวหน้าผิวอะไรด้วย
อืม
พาไป
อ๋อเมย์ก็ใช้แอปแต่งหน้าให้เขาบ่อยเหมือนกันเวลาเขาส่งรูปมาแล้วก็ทำไมแฟนเราสิวเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
จะมีโอกาสพาไปหาหมอรักษาสิวอะไรอย่างนี้ไหม
เออ หาหมอ
เขาเหมือนเขามีแบบคุณหมอแบบรู้สึกผู้จัดการส่วนตัวเขาก็เปิดคลินิกนะเมย์ก็ว่า
คะ
อืม
เขาคงเขาชอบฉีดสิวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
อืมไม่มีปัญหา
ตัวเราเองได้มีโอกาสพาไปไหม
ไม่ได้พาไปเลยอ่ะเพราะว่าเขามีร้านประจำของเขาแต่เดี๋ยวถ้าเกิดเขาเขอะมากๆเมย์ก็ค่อยพาไป
เออ เออเรามีแนะนำวิธีการดูแลผิวหน้าอะไรเขาไหมมีในฐานะต้อง
เออ
ก็มีซื้อครีมบำรุงให้นะแต่ว่าเขาก็จะติดยาของเขาอะค่ะ
นักกีฬาด้วย อือฮึ อื
เหมือนทุกวันนี้เขาก็แบบเสน่ห์แรงอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ยิ่งทำจะยิ่ง
มแค่นี้เป็นอะไรนะเออ
เออ
หลอกกลัวสาวๆจะเข้าถึงก็เอ่ย
ไม่ชอบให้แฟนหล่อๆค่ะ
เออ
เอออ่าดู
อาเม
ช่วงนี้ลดเซ็กซี่ลงนะกลายเป็นลุคสปอร์ต
นี่ ลูก บอร์ดเกอร์
จริงเหรอ
เออ
คิดไปเองเปล่า คือเมย์ก็สปอร์ตมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเออแต่ลดเซ็กซี่ลงอาจจะมีบ้างเพราะว่าแบบอายุเยอะขึ้นแล้วก็ขี้เกียจแล้วอะค่ะดูเด็กๆใหม่ๆบ้างดีกว่า
เออ อืม อืม
อย่างนี้จะไม่มีโอกาสถ่าย
อืมเอ
ก็ยังถ่ายอยู่นะ แต่อาจจะน้อยลงไหมหรอ ก็แล้วแต่ว่าใครติดต่ออะไรยังไง แต่ว่า เราทำสุดไปแล้ว เราคงไม่มากไปกว่านี้แล้วอะค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวว่าปรับลุคเพราะเจใช่ไหมเอ่ย
แต่เขาก็ขี้หวงเหมือนกันไม่ชอบให้แบบ แต่งตัวโป๊หรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างก็อาจจะมีส่วนด้วยนิดหน่อย ไม่เกี่ยวว่ากลัวหรืออะไรนะคะ แต่แบบ
ไหมคะว่าให้แต่งน้อยหน่อยเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
ชุดว่ายน้ำไม่ให้ใส่ ทูพีซ อะไรแบบนี้มีบ้างนิดหน่อย
แสดงว่ามีขอกัน
แต่ไม่ขอเราก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วแล้วก็แบบห้าม ถ้าจะไปถ่ายไปเที่ยวทะเลถ่ายรูปลงส่งมาให้ดูก่อนถ้าโป๊ไม่ให้ลง มีนิดนึงมีนิดนึงนิดนึงค่ะ
เขามีจริงๆ limit ขนาดไหนที่ลงได้เลยนะ
เขาไม่ติงหรอกแต่เขาก็จะเหมือนแบบอ้อนๆแบบห้ามลงแบบเซ็กซี่มากอะไรอย่างเงี้ยห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นพี่เมย์แบบเซ็กซี่
<laughs> รอดูรอดู
พวกนิตยสารมีติดต่อมาบ้างไหมจ๊ะ
ค่ะ ล่าสุดเป็นนิตยสารเป็นเกี่ยวกับ wedding แล้วอะค่ะ
งานคู่
มันก็เซ็กซี่เป็นคือเรา มันก็ต้องมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็เป็นงานอะเราไม่ได้ก้าวก่ายกันหรอก แต่อะไรที่บางอย่างที่เราตัวเราเองรู้สึกว่า อันนี้มันก็ไม่ดีกับตัวเรา เราก็ไม่ทำแค่นั้นเองค่ะ
ติดต่อ wedding มานี่คือหมายถึงเขามอง
No no อันนี้คือติดต่อมาก่อนที่จะแบบบอกอีกว่าเป็นคบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีงานคู่ติดต่อมาบ้างไหมครับ
มีเยอะมีเยอะมากจริง ๆ งานคู่โฆษณาคู่อะไรมาเต็มไปหมดเลยแต่ว่า ขอดูก่อนละกันเพราะเมย์ยังไงต้องให้เขาคือเขาไม่มีเวลาด้วยอ่ะเพราะว่าเขาซ้อมเก็บตัวซ้อมตลอดฉะนั้นเราไม่อยากให้มันกระทบงานเขาแต่ถ้าเกิดมีช่วงว่าง ดูก่อนถ้ามันไม่กระทบงานก็เดี๋ยวว่ากัน
แล้วอย่างงานละครเองไม่ค่อยเห็นพี่เมย์เรื่องงานละคร
รับค่ะรับค่ะล่าสุดรับ Club Friday เดี๋ยวคงเปิดตัวเร็วๆนี้นะคะ
ยังยืนยันว่ายังทำงานละครอยู่
ทำค่ะทำเหมือนเดิมค่ะ
โอเคนะ
โอเคค่ะ
เมย์ขอบคุณครับ
ไปเมย์มา
insert กันนะ insert แป๊บนึง
แป๊บนึงอ่ะ insert แป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวครับอ่ะปอนขึ้นเลย
ขอบคุณครับ
ถ่ายสิ พิชนาฏ
ไม่เดี๋ยวติดครับ
เดี๋ยวพี่เมย์ขยับให้พี่เลยนะโอเค กล้องหนูนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงเอาก่อนเลยก่อนเลย
เอาเมย์กล้องพี่ก่อน ได้
อ่ะกล้องหนูนะกล้องหนูนะหนึ่งสองสามรูปนะคะหนึ่งสองสาม
เมย์จากฝั่งแนวนอนอีกทีนึง ขอบคุณครับ
โอเคพอแล้วนะครับ ขอพอแล้วนะครับ ขึ้นแล้วทีนะครับ
ทีหนึ่งเมย์ เมย์มุมนี้ทีหนึ่งนะครับหนึ่งสอง
love love ให้ลูกนึงได้ไหมจ๊ะ love love ให้ลูกนึงได้ไหม love love ให้ลูกนึง love love โอเคหนึ่งสองสาม
พอแล้วนะพี่ขึ้นเวทีแล้วนะมา
การแบบค่ะก็คืออาจจะเป็นการใช้นะคะเป็น อุปกรณ์ที่มีการวาดลวดลาย ก็คือการ mix นะคะก็คือการผสมระหว่างสีและแบบนั่นเองค่ะซึ่งที่เราเคยเห็นนะคะศิลปะบนออกแบบก็จะมีความไปมา รูปหัวใจนะคะหรือว่าจะเป็นรูปหมีเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้นะคะจะมีรูปนะคะอะไรที่จะมานำเสนอบ้างนะคะแต่ว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญค่ะเป็นดาราสาวสวยนะคะที่กำลังฮอตสุดๆเลยก็ว่าได้นะคะ เอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือค่ะต้อนรับเธอเลยนะคะคุณเมย์ พิชญ์นาฏสาขากรค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวยไหมคะ นี่นะคะอ่ะคำถามแรกเลยดีกว่านะคะคิดอย่างไรว่าถ้าเห็นในยุคปัจจุบันนี้เนาะคนเวลาเช้าเช้ามาทุกคนก็ต้องบอกว่าอุ๊ยไปร้านกาแฟดีกว่าทานกาแฟดีกว่า เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตละคนในวงการบันเทิงก็เป็นกาแฟก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตแล้วคุณเมย์มีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ใช่ จริงค่ะ เพราะว่าส่วนตัวของเมย์เองเนี่ยงานเมย์บางทีเวลาถ่ายละครบางทีเช้า
อืม
6 โมงเช้า8 โมงเช้า7 โมงเช้าแล้วแต่แล้วบางทีรถติดบ้างอะไรหลายๆอย่างคือมันกาแฟมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราหนึ่งคือตื่น สองคือถ้าเป็นร้านกาแฟถามว่าทำไมต้องเข้าไปบางที มันเป็นจุดนัดพบ
ค่ะ
มันเป็นที่นัดคุยงาน มันเป็นที่ที่แบบเออตรงนี้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้
อ่า
มันสามารถคุยงานกับเพื่อนๆได้ แล้วก็ทำงานได้ด้วย แล้วก็นั่งรอคนได้ด้วย แล้วกาแฟก็เป็นอะไรที่ทำให้เราfresh ขึ้นตื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วรสชาติที่ชอบ ไม่ใช่ว่าเฉพาะแค่ตัวคุณเมย์นะเพื่อนๆโดยเฉพาะผู้หญิง
ค่ะ
ถือว่าเป็นตัวแทนของผู้หญิงละกันปกติเนี่ยผู้หญิงจะชอบรสชาติกาแฟแบบไหน
ส่วนตัวเมย์ไม่ชอบหวานหวาน
อืม
คือเมย์ไม่ชอบอะไรที่มันเข้มเกินไปหรือขมเกินไป
ค่ะ
เพราะว่ามัน